ดีครับผมครับติดต่อจาก AIS นะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับติดต่อเข้ามาเพื่อขออนุญาตดูแลในส่วนของอินเทอร์เน็ตและการโทรของคุณมนชัยนะครับตอนนี้สะดวกไหมครับหรือว่าติดธุระอยู่ไหมครับ
คุยได้กินข้าวอยู่คุยได้
ขอบพระคุณครับก็คือวันนี้ครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะครับแพ็กเกจใหม่เลยมาแนะนำให้ก่อน ซึ่งในส่วนนี้ครับจะได้อินเทอร์เน็ตนะครับ unlimited เช่นกันโทรได้900นาทีเลยทุกเครือข่ายครับตัวนี้
อือฮึ
แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ Netflix ด้วยนะครับสามารถรับชมได้ทั้ง
ออกฟังให้ได้ใจความราคาถูกกว่าเก่าหรือเพิ่มขึ้น
ในส่วนของมือถือ ราคาจะอยู่ที่1,569ครับ
โอ้จบเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะคำว่าจบนี่ไม่ใช่จบการสนทนานะ ตอนนี้รู้ว่าผมใช้แพ็กเกจเท่าไหร่รู้อยู่ใช่ไหม
1,199ครับ
แม่งห่วยแตกผมบอกตรงเลยนะแม่งตั้งแต่กลางปี67จนมาถึงทุกวันเนี้ย ชิบหายโหลด คลิป ขึ้น YouTube คลิปยาว20กว่านาทีแม่งใช้เวลา2ชั่วโมงแม่งเฮงซวย แต่อีกเบอร์หนึ่งผม399รวม VAT แล้วก็420กว่าบาทต้นๆแม่งโหลดได้เร็วกว่า คุณคิดว่าผมอยากจะใช้อยู่ไหมเนี่ยผมจะแม่งจะเปลี่ยนมากลับไปใช้เติมเงินทั้งหมดแล้วผมไปซื้อไอ้เน็ตรายปีดีกว่าแล้วอะ แม่งเฮงซวยอะบอกตรง ล่าสุดเมื่อ2 วันน้องผู้หญิงโทรมาก็ส่งวิธีตั้งค่าใหม่นู่นนี่นั่นไอ้ที่ส่งมาให้ผมทำแม่งไม่รู้กี่ครั้งละไอ้เฮงซวยเหมือนเดิม แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเครื่องผมมันโบราณหรือเปล่าผมใช้เครื่อง A12 นะเครื่องเนี้ย ก่อนปี67แม่งใช้ได้ดีมากเน็ตแม่งเร็วคุ้มค่าที่ผมใช้งานเนี่ย แม่งตั้งแต่กลางปี67มาแม่งโคตรห่วยแตกเลยบอกฝากไปถึงผู้บริหารด้วยแม่งเฮงซวยห่วยแตก แล้วก็ไอ้ point แรกชิงรางวัลแม่งแลกมาไม่รู้กี่ร้อย point แล้ว ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรขอโทษนะไม่ได้ว่าคุณไม่ได้เห็นมีรางวัลเหี้ยอะไรกลับมาเลยแม่งหลอกว่าไม่รู้ รู้งี้แม่งเอา point ไปแลกวันในเบอร์เติมเงินยังดีกว่าเลย ได้ประโยชน์กว่าด้วยความเคารพ บอกตรงเลยครับตามนี้ครับ
ครับผมนะครับตอนนี้ผมรับ
บันทึกเสียงผมเอาไปให้ผู้บริหารฟังด้วยแม่งเฮงซวย ผมเนี่ยเป็นแฟน AIS เลยนะ ผมใช้ค่ายอื่นย้ายมาใช้ AIS ทุกเบอร์ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นค่ายสีส้มไม่ว่าจะเป็นค่ายสีเขียว ก่อนหน้านี้ที่เขาไปรวมตัวกันเนี่ย ผมย้ายมาเพื่อนฝูงผมไม่รู้มีกี่ร้อยคนชวนมาอยู่ AIS หมด แต่ทุกวันนี้หลายคนบอกเฮ้ยแม่งห่วยแตกกี่วะ ครับก็ตามนี้ข้อมูลนี้ผมคุยกับคุณลูกปลาบ่อยมาก
ครับผม
คุณลูกปลาก็น่ารัก ก็พยายามแนะนำ
ครับผมก็ต้อง
อย่าว่าจะเอาให้แพ็กเกจมาให้เพิ่มราคาเลยแม่งผมจะย้ายกลับไป4 399ด้วยซ้ำไป
ครับผม
มันคุ้มค่ากว่าอะไรวะเสียเงินแพงแต่แม่งเฮงซวยอ่ะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามดูแล
นะครับผมครับ ครับครับได้ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ